ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะ อยู่ข้างล่างคลิปนะคะ ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ เพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะ แค่นั้นง่ายๆ ข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
วันนี้มาให้1คลิปนะครับเหนื่อยเหมือนกันฮะแต่ไม่เป็นไรครับลงให้ได้นะครับคนถามเข้ามาเยอะครับรอตรวจสอบรอตรวจสอบรอตรวจสอบสำหรับลงทะเบียนเราชนะเนี่ยมารอนานแล้วทำไมไม่เห็นรู้เรื่องสักทีนึงแยกเป็น2กรณีแบบนี้นะครับกรณีแรกนะครับท่านยื่นทบทวนสิทธิ์ถูกไหมฮะเพราะว่าท่านบอกว่าคิดฐานภาษีต้องคิดปี63แล้วฉันยื่นไปตั้งแต่8กุมภาถึง8มีนาเนี่ยเมื่อไหร่จะรู้สักทีนึงคำตอบก็คือท่านสามารถเข้าไปเช็คสิทธิ์ของท่านได้นะครับผ่านทาง www.raochana.com ตั้งแต่วันที่19มีนาคมนะครับย้ำว่า19มีนาคมนะครับส่วนหลายคนที่ได้เราชนะแล้วแต่ไปกดสละสิทธิ์เนื่องจากไม่มีสมาร์ทโฟนแล้วก็ตัดสินใจไปสมัครใหม่ตามธนาคารต่างๆนะครับก็คือให้สมัครตั้งแต่วันที่15ถึง21กุมภาพันธ์ท่านจะได้รู้สิทธิ์ของท่านเช็คผ่าน www.raochana.com คือวันที่11มีนาคมนะครับลองฟังดีๆลองฟังใหม่
ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ เพียงแค่กดติดตาม และสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ